สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งเสียมเหล็กแหนบ มีดตอกทรงหงส์เหินด้ามบ้อง ขวานหน้าสี่ เบิ่งอันแรกกันก่อนค่ะ ค่ะ เสียม 3 คูณ 10 นิ้ว อันนี้ 3 นี่คือความกว้าง 10 นิ้วคือความยาว ราคา 300 บาท อันนี้ 300 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เสียมขุด นี่ เบิ่งเสียมขุดเหล็กแหนบ มาเบิ่งลักษณะของเสียมขุดค่ะ เสียมขุดข้างหลังมันจะบ่นูนเนี่ยค่ะ ข้างหลังมันจะบ่นูน มันจะเรียบเรียบนี่ คือเสียมขุดจะบ่ได้ต้านดินเนาะค่ะ มันจะบ่ต้านดิน เวลาเฮาขุด ขุดได้หมดล่ะ ขุดสับได้หมดเลยค่ะ ขุดข่าตะไคร้ เหง้ากล้วยได้หมด ทำจากเหล็กแหนบ ลุยได้ไหมคะ ต่อมามาเบิ่งมีดตอกทรงหงส์เหิน นี่มีดตอกทรงหงส์เหินด้ามบ้อง 2 คูณ 6 นิ้ว ราคา 300 บาท อันนี้ 300 บาทเด้อค่ะ นี่ 300 บาท มาเบิ่ง คมคม มาเบิ่งทางสันค่ะ มาเบิ่งสัน นี่ค่ะ สัน 5 มิล 4 ถึง 5 มิล นี่ 300 บาท ราคาถูกๆ ค่ะ ราคาหลักร้อย นี่ค่ะพี่น้อง ทำจากเหล็กแหนบ ทุกอย่างทำจากเหล็กแหนบ ต่อมามาเบิ่งขวาน ขวานหน้าสี่ ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาท เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อพี่น้อง นี่ ฟันได้ ลุยได้ งานหนัก งานเบาได้หมด โค่นต้นไม้ ฟันต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ที่มันล้มใส่นา ไปฟันออกจากไฮ่จากนา พี่น้องมึง นี่ขวานหน้าสี่ ราคา 400 บาท พี่น้องรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก พี่น้องเข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ยายนงอยู่ได้เพราะแรงใจจากพี่จากน้องค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้อยู่ทุกมื้อเนาะค่ะ อยากได้ก็โทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไอดีไลน์เด้อพี่น้อง อยากได้อันใดก็ทักมาทางไลน์ หรือโทรมาคุยกับยายนงตรงๆ ก็ได้ สายตรงก็ได้ค่ะ ว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้ อยากได้มีด อยากได้ขวานเสียม อยากได้หยังก็แล้วแต่ละ โทรมาได้ที่ 0934963852 รับตลอดเวลาล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ